สวัสดีครับพบกับผมช่างโฮซ่อมง่ายๆ ไม่มีกั๊กนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปต่อหัวมอเตอร์พัดลมนะครับ ต่อกันแบบสมมุติว่าพวกเราพันมอเตอร์กันไม่เป็นนะครับ การพันมอเตอร์ไม่เป็นเนี่ยเข้าหัวสายพัดลมบางทีมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ถ้าเราทำไม่ดีเราทำผิดพลาดบางทีหัวมันแยกออกกันไปหลายชุด เราก็อาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูก นะวันนี้ผมก็จะมาบอกกล่าวเล่าสิบถึงวิธีการทำว่าพวกเราจะทำกันอย่างไรนะครับสำหรับคนที่พันมอเตอร์เป็นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เขาเห็นด้วยตาเขาก็รู้ว่าสายไหนมันคู่อยู่กับสายไหนนะครับ แต่ถ้าสำหรับช่างที่ไม่มีความรู้เรื่องการพันมอเตอร์เนี่ยก็ต้องอาศัยความประณีตนิดหน่อยในการทำงานนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าหัวมอเตอร์ที่มันเก่าแล้วนะครับ มีคราบออกไซด์จับอยู่ที่สายทองแดงทำให้หัวคอยมันหลุดออกมานะฮะสายทองแดงมันหลุดออกมานะครับ บางเส้นขาด นะครับ วิธีว่าจะต่อเข้าไปได้ยังไงแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมีวิธีมานำเสนอกันนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในแต่ก่อนเข้าไปอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปพบกันด้านในเลยครับ วันนี้เราจะมาซ่อมหัวคอยพัดลมกันนะฟังชัดๆนะหัวคอยพัดลมนะครับ ทองแดงที่มันขาดเป็นบางเส้นแล้วนะครับ หัวมันออกไซด์มันจับนะฮะเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพารื้อทำใหม่เลยนะครับรื้อออกมาทำใหม่เลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เอากรรไกรมานะครับ ตัด ตัดสายไฟนะครับ อย่าให้โดนทองแดงนะฮะให้ทองแดงมันคงอยู่ในสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ เราก็เลือกตัดนะฮะสายไฟเอาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จับทองแดงให้มันอยู่พยายามให้มันอยู่ในในสภาพเดิมผมให้ได้มากที่สุดแม้บางเส้นจะขาดไปก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันบางบางช่วงมันจะยังพันกันอยู่ ก็ปล่อยให้มันพันอยู่อย่างนั้น อย่าให้มันแยกออกมานะฮะ ค่อยๆตัดตัดให้หมดนะฮะ ถ้าเป็นช่างพันมอเตอร์เป็นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเขาจะดูออกว่าเส้นไหนคู่เส้นไหน แต่ว่าสมมุติว่าเราไม่เป็นเลย เราไม่เป็นเลยนะฮะเรื่องมอเตอร์ เราก็พยายามที่จะใช้ ของเดิมมันนี่แหละให้ได้มากที่สุดนะครับ ฉะนั้นอันไหนที่มันพันกันอยู่ก็พยายามให้มันพันกันไว้นะฮะอย่าไปอย่าไปแยกมันออกมานะครับ ตัดแต่สายไฟอย่างเดียวพอ เอาออกให้หมดนะครับ นี่ฟิวครับฟิวก็ตัดออกไปเลยเดี๋ยวก็ใส่ตัวใหม่นะฮะ ตัดออกไปเลย ครับหลังจากตัดหมดเสร็จเรียบร้อยก็เอาเทปพันท้ายที่เรารัดประคองสายไว้นะฮะรัดประคองไว้ เรามารัดตอนหลังนี่แหละ ก็ตัดออกตัดลำบากก็เอาหัวแรงจิ้มหัวแรงจิ้มดีกว่าครับปลอดภัยมันจะไม่กระเทือน นะครับไม่พลาดไปโดนอะไรนะฮะ พอออกมาเรียบร้อยนะครับก็สายไฟเนี่ยไอ้ช่วงปลาย สายไฟที่ต่อลงพัดลมนะฮะช่วงปลายมันแข็งแล้วเราจะใช้เส้นนี้แหละแต่ว่าเราจะตัดปลายมันทิ้งไปครับ ตรงหัวมันแข็งเราตัดทิ้งไปนะครับแล้วก็ปอกใหม่นะครับ ปอกเท่าที่เราจะต่อนะฮะเท่าที่เราจะทำงานนั่นแหละนะครับ ปอกสายหุ้มให้เรียบร้อยแล้วก็ปอก สายทองแดงให้เรียบร้อยเลยเอาไว้รอเลยนะครับ ปอกสายทองแดงเอาไว้แล้วก็ เอาฟิวมาต่อไว้เลยนะครับ ฟิวก็ ข้างหนึ่งมันก็จะต่ออยู่กับสายสีขาวซึ่งเป็นสายไฟนะฮะส่วนอีกข้างหนึ่งมันก็จะไปต่ออยู่ที่ C นะครับ แล้วเดี๋ยว C เนี่ยเราก็ จะเอาไปต่อกับ สายทองแดงนะฮะตามวงจรที่ผมเขียนให้ดูเนี่ยฮะ จะเข้าใจเรื่องวงจรมากกว่านี้เดี๋ยวผมก็วางลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับผมเคยทำคลิปการเข้าหัวสายแบบเต็มๆเอาไว้แล้วคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เอาไว้นะฮะก็ตามกลับไปดูกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาค่อยๆคลี่สายทองแดงออกมานะฮะค่อยๆคลี่มันออกมาใจเย็นๆนะครับเพื่อที่จะดู สิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับว่ามันมีสายสีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับที่จะพอให้เราดูออก นะครับคลายมันออกมานะสายทองแดงนะครับเราสังเกตดูมันจะอยู่ของมันเป็นคู่นะครับ ถึงมันจะขาดมันก็จะมีคู่อยู่ตามโคนๆนะครับเราพยายามจับคู่มันให้ได้นะฮะ พยายามจับคู่มันอย่าให้คู่มันหลุดออกจากกันนะครับมันจะสะดวกในการที่เราจะต่อสายกลับเข้าไปนะฮะ และสาย อ่าอันไหนที่เราเจอแล้วมันใกล้ๆหลุดเราก็พันมันเอาไว้ก่อนนะครับจับมันควบพันเอาไว้ก่อน นะฮะ ค่อยๆคลี่มันออกมานะครับคลี่ออกมามันพันๆกันนัวๆแล้วก็ คลี่มันออกมาครับคลี่ออกมาเป็นคู่ๆนะฮะนะฮะอันนี้มันจะหลุดแล้วก็พันให้มันแน่นไว้ก่อนนะครับ อย่าให้มันแยกออกจากกันนะให้มันรักกันมากๆนะครับ นะฮะ อันนี้ไม่มีหัวสายไฟส่วนอันนี้ก็ ไหม้หมดแล้วนะครับดูไม่ออกแล้วนะครับว่าสีอะไรแต่สีแดงยังอยู่นะครับสีแดงยังอยู่ เราก็รู้แล้วว่ามีสีแดงอยู่คู่หนึ่งคือคู่นี้ สีแดงก็คือเบอร์สามนะฮะสำหรับฮาตารินะครับอันนี้เป็นของฮาตารินะครับ สีแดงก็คือเบอร์สามนั่นเอง ครับหลังจากเรารู้แล้วว่าสีแดงเป็นเบอร์สามนะฮะเราก็เอามันออกไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็พันมันไว้นะฮะ สำหรับเบอร์สามของมอเตอร์เนี่ยถ้าคนที่เป็นช่างพันมอเตอร์จะรู้นะครับว่า เส้นหนึ่งของทองแดงมันจะคือเส้นจากขดนอกครับ คือเส้นจากขดรันนั่นเองนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งมันจะ มาจาก ขดข้างในนะฮะ มันจะคือเบอร์สามนะครับเบอร์สามมันจะมีขดนอกเส้นหนึ่งแล้วก็ขดในเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนเบอร์อื่นมันจะเป็นขดในทั้งหมดนะครับคู่กัน ครับแล้วก็จับมันพันไว้ให้เป็นคู่นะครับให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับสายไฟนะครับหัวไหนที่มันคาอยู่แล้วพอจะดูสีออกแล้วก็จำมันไว้ให้ได้มากสายที่สุดนะครับมันจะได้ง่ายต่อการดูเบอร์ของมันนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ขยับมันให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับลองจับเรียงดูนะครับมันจะมีตำแหน่งประจำของมันอยู่ถ้าเป็นช่างพันมอเตอร์เขาจะรู้เลยนะครับว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะฮะ ส่วนเราไม่ใช่ช่างเราก็คาดเดาจากการจัดวางตำแหน่งของ คอยทองแดงได้นะครับทั้งสามคู่นะฮะตำแหน่งจะเป็นแบบนี้นะครับการวาง ตำแหน่งนะครับลองสังเกตดูนะครับแต่ถ้าผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนเส้นเดี่ยวทางด้านขดในก็คือสาย C และเส้นเดี่ยวทางด้านขดนอกก็จะคือสายไฟนะครับก็คือไฟบวก C นั่นเองนะฮะ ผมก็ใช้หัวแรงจี้เชือกที่มัดมันออกนะฮะ ไม่ใช้มีดนะเพราะว่ามีดมันอาจจะไปตวัดโดนอย่างอื่นได้เราใช้หัวแรงแล้วค่อยๆจี้เชือกให้มันละลายออก นะครับแล้วก็คลี่มันออกไปเพื่อทำให้พื้นที่มันทำงานได้สะดวกที่สุดนะฮะ นะครับอย่างนี้นะครับ ตัดเชือกมันออกมาก่อนมันจะได้ขยับขยายให้มันคล่องตัวขึ้น เวลาที่เราจะมัด ทองแดงมันจะได้ง่ายเพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมัดหัวเข้าไปใหม่อยู่แล้วนะฮะ นะเราก็พยายามที่จะเปิดที่เปิดทางให้มันทำง่ายขึ้นนะครับ ทราบว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า ครับ คลี่ออกมาเลยจะได้ดูง่ายๆหน่อย ลืมนะครับเทคนิคก็คือเราอย่าพยายามให้มันแตกคู่นะฮะวันไหนมันเป็นคู่พยายามให้มันอยู่เป็นคู่เหมือนเดิมนะครับเราจะได้ดูง่ายๆ ต้องมานั่งไล่นะครับ อันนี้เป็นคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่เห็นไหมมันกอดกันมันกอดกันเห็นไหม มันจะหลุดเราก็ต่อมันซะพันให้พยายามพันให้มันอยู่ อย่าไปขยับตำแหน่งมันนะครับเราจะได้ สะดวก สะดวกเวลาต่อสายไฟเราจะรู้ว่ามันคือเบอร์อะไร จากตำแหน่งที่มันอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์อะไรนะครับ เนี่ยครับ ช่างพันมอเตอร์เขาก็จะพันอย่างนี้แหละครับแต่คนอื่นไม่รู้นะฮะแต่สมัยก่อนผมก็พันอย่างนี้แล้วผมก็สังเกตว่ามอเตอร์โรงงานก็เป็นคล้ายๆกันด้วยครับ เนี่ยนะฮะจะเรียงกันแบบนี้ อันนี้คือเส้นนอกเส้นนอก เส้นนอกเนี่ยสายทองแดงสังเกตดีๆมันจะใหญ่กว่าเส้นในนะครับ ลวดมันจะใหญ่กว่าอันนี้สีมันต่างกันก็เห็นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าไปดูทั่วไปอ่ะ ขดนอกมันจะใหญ่กว่าขดในเบอร์หนึ่ง ทองแดงครับนะ อันนี้เป็นสายสีขาวก็คือสายไฟ อันนี้คือกด C อ่าสายไฟต่อกับสาย C นะครับสาย C อันนี้เบอร์หนึ่งนะฮะไล่มาเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับไล่มาเลย หนึ่งสองสามมันจะเรียงแบบนี้ฮะมันเสียสาม นะครับสามเดี๋ยวผมเบอร์ละ นี่หนึ่งสองสามมันจะเรียงแบบนี้นะครับผมถ้าเราจับดีๆมันจะเรียงแบบนี้ สามมันจะถ้าถ้ามันผิดถ้าสมมติว่าอันนี้มันไขว้เข้าในปุ๊บมันจะขัดกันเนี่ยสายมันจะขัดกัน นะฮะ มันจะเรียงกันอยู่แบบนี้เลย ครับอันนี้คือกดสตาร์ทกด C มาดูวิธีต่อกันนะครับ เราเริ่มต้นจากการทำความสะอาดหัวสายซะก่อนวิธีการทำความสะอาดอย่างไรนะครับ ก็จับสายมันขึ้นมาฮะ ไฟไม่ต้องแรงนะฮะเราใช้ไฟแช็กนะไฟไม่ต้องแรง ไฟ น้อยๆพอ ถ้าเป็นต่อยิ่งสั้นไฟต้องยิ่งอ่อนนะครับ นี่ฮะก็ประมาณว่าเราที่เราจะ ที่เราจะจะพันไปที่หัวสายไม่ต้องยาวมากนะ นะให้ ให้ฉนวนมันนะครับมันเป็นน้ำยาเคลือบอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นฉนวนนะฮะให้ฉนวนมัน อ่าวูบหายไปนะฮะมันวูบออกไป ทำไมผมถึงไม่ใช้กระดาษทรายเพราะเลยเพราะว่าดีกระดาษทรายเลยประการที่หนึ่งคือมันไม่สะอาด ซะทีเดียวนะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือว่าบางทีกระดาษทรายคมเกินไปทำให้มันคล้ายๆว่า อ่ามันจะสายไฟสายทองแดงอ่ะ มันจะขาดเป็นป้องๆได้นะครับ นะ ให้มันวูบหายไปนะครบแล้วนะครับ แล้วก็กระดาษทรายทำความสะอาดเบาๆพอรูปเบาๆละเอียดละเอียดก็ได้นะครับกระดาษทรายละเอียดเท่าไหร่ก็ได้นะ นะ ความสะอาดซัก บางคนที่มืออาชีพเขาก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ก็แล้วแต่ใครใช้อะไรก็ แต่ว่าปลอดภัยหน่อยก็ใช้นี่แหละไฟอ่อนๆนะฮะ ใช้ไฟอ่อนมาตลอดชีวิตนะครับนะ ตลอดชีวิตการพันมอเตอร์ของผม ซึ่งผมเลิกมานานแล้วครับ นี่นะครับ นี่ฮะทำความสะอาด เส้นหนึ่ง มันสั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็หาทางต่อแบบสั้นๆนี่แหละ ครับ ก็ไปต่ออะไรนะครับ จะทำให้เรายุ่งวุ่นวายเปล่าๆครับนี่นะครับ เรียบร้อย ทำความสะอาดเสร็จแล้วทำไง สาย นี่สายที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ พยายามดึงมันออกมาเยอะๆหน่อยนะครับ ดึงออกมาเยอะๆ ดึงมันออกมาเยอะ ก็ มามัดไว้ ครับรัดไว้นะครับรัดไว้ นี่นะฮะรัดให้แน่นเลย เวลารัดนะครับ เวลาที่จะรัดเนี่ยมอเตอร์เก่าเนี่ยนะครับ พยายามดูรอยเชือก มันมีเชือกโผล่เนี่ยนะมีเชือกคล้องอยู่เนี่ย พยายามสอดให้มันได้ตามรอยเชือกที่มันสอดเข้าไปนี่นะฮะ เพราะบางทีไปเจอแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย สมมุติไปเจอแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วพอเรารัดเข้าไปบางทีมันรัดตรงนี้ขาดเลยนะฮะ ตรงเนี้ยมันรัดตรงเนี้ยขาดเลยนะครับ ฉะนั้นเวลารัดอะดีที่สุดคือเนี่ยมันจะเป็นข้อแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยรอยที่เขามีรอยอยู่นะฮะ พยายามรัดให้ตามรอยเขาเนี่ย มันจะปลอดภัยนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ ไม่งั้นบางทีเราพลาดขาดเลยเสียของเลยนะฮะ อ้าวเสร็จแล้ว ไอ้นี่เราก็ต้องพับไปไว้ข้างล่าง เพราะว่ามันเป็นฟิวนะ มันต้องไปอยู่ข้างล่าง มันต้องไปอยู่แนบกับทองแดงครับ ง่ายๆ แนบกับทองแดงไว้เงี้ย ท่อที่ผมใส่เนี่ยเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นท่อทนความร้อนนะฮะ ไม่ใช่ท่อหดครับ เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ค่อยเดี๋ยวค่อยพับมัน อ่ะ เรามาต่อกันเลย สีดำเป็นเบอร์หนึ่ง สีดำฮาตาริเป็นเบอร์หนึ่ง นี่ นี่เบอร์หนึ่งอยู่ไหนเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์หนึ่งไอ้เส้นสั้นเนี่ยเบอร์หนึ่ง สั้นทำไงดี มันสั้นทำไงดี เพื่อนว่าทำไง มันก็พอนี่นะ ที่เราดึง เราดึงออกมาเส้นเดียวก็พอเส้นสั้น ไอ้สีดำเนี่ยมันดึงออกมาได้ ดึงออกมา ให้มันกะว่ามันพอ ทองแดงมันมีสองเส้นคู่นะครับ พันเนี่ยมันได้คู่นะ ไม่ใช่พันไปแล้วพันไปเส้นเดียว บัดกรีไปเสร็จเรียบร้อย เราไม่รู้ตัวพันอยู่เส้นเดียวมันไม่ติดนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันจะไม่ครบวงจร นะฮะ นี่ หนึ่งเส้นนะครับ เส้นที่สอง สีน้ำตาลนะครับฮาตาริสายสีน้ำตาลเป็นเบอร์สอง นะครับ เบอร์สองก็ดึงมันขึ้นมา นี่ ซี เอ อันนี้กดรัน มาแยกไว้ก่อน เอาทีละเบอร์ อันนี้สาย C นะ เบอร์สองพันซะ เบอร์สองพันเบอร์สอง อ่ะ ก็เบอร์สามนี่คือเบอร์สุดท้ายละ สีแดงฮาตารินะครับ สีแดงเบอร์สาม นะครับ ก็ต่อไป สาย C C อยู่ไหนเอ่ย C เมื่อกี้เราลืมมัดเข้าไป โทษทีครับ เราลืมมัดเข้าไป ก็ ไม่เป็นไร อ่ะ เราก็ลองแย่หน่อยดิ มันแย่หน่อยได้ไหม เราก็รัดแน่นแล้วด้วยสิ อ่ะ แต่เส้นเดียวมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ ฮะ ร้อยเข้าไป สาย C นะครับ อันนี้สาย C C ก็นี่ครับ ตัวเดียวเดียวอยู่ด้านใน ครับ มันคือ หัวของกดสตาร์ทนะ มันคือ C คือสาย C เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่หัวฟิวเนี่ย เห็นไหม ฟิวนี่ก็คือนี่ตรงนี้ สีขาว สีขาวนะครับ ไม่ต้องต่อ เอามาต่อกับสายสีนี้เลย สีดำนะครับ สาย C เนี่ย สีดำ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครบทุกเบอร์แล้ว แล้วก็มาบัดกรี บัดกรีสายไฟเนี่ย เราควรใช้ฟลักเป็นตัวช่วยนะฮะ ใช้ฟลักเป็นตัวช่วย โดยเฉพาะสายไฟเก่าด้วยเนี่ย ยิ่งต้องใช้ใหญ่เลยนะครับ วิธีการบัดกรีเพื่อนช่างก็คงจะทำกันได้อยู่แล้วนะฮะ จะไม่มีปัญหาอะไร แช่นิดนึงนะครับเพื่อความแน่ใจเพราะว่าทองแดงนะครับบางบางช่วงอาจจะไม่สะอาด ก็ ใช้ วิธีว่าเมื่อกี้ก็แช่ตะกั่วไปสักแป๊บหนึ่งครับ ตะกั่วมันวิ่งให้ทั่วฮะ ลองวัดดูนะฮะ ก็วัด คอยเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยเราวัดหัวคู่เดียวก็รู้แล้วนะครับก็คือคู่ C เนี่ย วัดคู่ C เนี่ยแค่คู่เดียวเราก็รู้แล้วครับว่ามันจะมันขาดหรือว่ามันช็อตนะครับ เจ็ดร้อยกว่าโอห์มนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นปกติแล้วนะครับ นะฮะรอบแรกผมวัดแล้วมันไม่ขึ้นผมก็เลยรื้อมาทำรีวิวให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างดูนะฮะ นะครับแค่นี้ก็มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ เวลาที่เราวัดคอยวัดแค่นี้ก็ได้นะเพราะว่ามันขาดตรงไหนก็แล้วแต่มันจะวัดไม่ขึ้นนะครับ ถ้าจะวัดเป็นรายละเอียดเราก็จับกดรันเนี่ยเราค่อยๆวัดไปนะฮะถ้าจะวัดแบบละเอียด อ่า นะฮะ คือวัดไปเรื่อยๆเนี่ยครับไล่ไปตั้งแต่สมมุติว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ โอห์มมันจะมากจาก C มาก่อน C โอห์มจะมากสุดนะครับ แล้วก็ไล่มา ที่เบอร์หนึ่งนะครับ C มันจะค่อยๆลดลงนะฮะเนี่ยแล้วก็เบอร์สองนะฮะ แล้วก็เบอร์สาม ครับ อ่าค่าโอห์มมันจะค่อยๆลดลงค่าโอห์มเหล่านี้มันก็คือว่าสมมุติเราวัดอันนี้มันก็คือค่าโอห์มของพวกนี้บวกกันนะฮะ คืออนุกรมกันทั้งหมดเลยแล้วออกมาเป็นค่ารวมที่ตรงนี้ นี่นะครับอันนี้เป็นค่ารวมของทุกสายนะ โอเคนะครับเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราไม่ใช่ช่าง ที่พันมอเตอร์โดยเฉพาะแต่ว่าไอ้ปลอกทนความร้อนเนี่ยเราต้องซื้อเก็บไว้บ้างครับเพราะบางทีเราต้องใช้ นะเนี่ย อันเนี้ย เวลาที่เราจะ ปกติเขาจะมีกระดาษรองคอยนะครับหรือว่าบางทีเขาจะเป็นพวกสล็อตพลาสติกแต่ว่าเราเราไม่มีก็ตัดไอ้นี่แหละ ผ่าเอาครับผ่าเอาอันนี้ประมาณสามมิลนะ เนี่ยผ่าเอานะ ก็แบนแล้วเราก็มาไว้นี้ได้นะฮะ ก็ไว้ใต้ซีไว้ใต้คอย นะอย่างนี้เห็นไหม ลองงี้ครับกันกันสายไฟพวกนี้มันไปนอนอยู่กับคอยเราอย่าให้มัน ไปอยู่กับคอยโดยตรงมันไม่ค่อยดีหาอะไรรองมาสักหน่อยเพื่อความสบายใจ ครับแล้วก็ใส่เข้าไป อ่า
น้อยไปไหนอะลูก
ฮะ
หลับเขา
หลับหลับ
หลับอยู่ไหนอะ
<laughs>
โอ๊ยตาย
เวลาที่เราสอด cable tie เข้าไปอย่าลืมนะครับพยายามดูว่ามันไม่มีลวดที่ตกท้องช้างว่าไปนอนอยู่ใต้ท้อง เดี๋ยวมันเยอะขาดแล้วเราจะลำบาก ครับ ครับก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับการต่อคอยครับ ตามนี้นะครับเนี่ย นะครับเพื่อน นี้เห็นภาพนะ ต่อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยว ลองใส่ดูกันว่ามันจะหมุนไหมครับที่มันไม่หมุน เดี๋ยวเราต่อเพื่อทดลองกันก่อนนะครับ ต่อเพื่อทดลองกันดูก่อน โอเค เอาอะไรใส่ดี แล้วกัน อ่า เดี๋ยวลองดูนะฮะ เสียบปลั๊กก่อน เรียบร้อย เห็นไหมครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการต่อหัวสายไฟมอเตอร์นะครับ ที่การทำงานก็อย่างนี้นะฮะคนที่ พันมอเตอร์ไม่เป็นก็จะทำได้นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีวิธี แบบอื่นก็จะเอามา ลองทำให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ